นี่เป็นสาลวโนทยาน อุทยานแห่งต้นสาละหรือต้นลัง หลังจากที่พระองค์นั้นได้เสด็จ มา ที่กุสินาราก็เพื่อ เสด็จดับขันธปรินิพพาน ก็ให้พระอานนท์ได้ ปูสังฆาติในระหว่างนางลังคู่ ที่เราเห็นนั้นเป็นต้นลัง ก็จะมีดอก เหลืองๆก็จะมีช่วงเดือนออกดอกวันช่วงพฤษภา พระองค์ก็ นอนทอดกายลงแล้วก็ หันศีรษะไปทางทิศ เหนือหันพระบาทไปทางทิศใต้ เราก็ได้ บอกให้พระอานนท์ได้ไปบอกแก่เจ้ามละว่าในยามแห่งราตรีนี้เราตถาคตเจ้าจะปรินิพพาน แล้วก็พระอานนท์ก็ได้ไปบอกแก่เจ้ามละ พระองค์ก็ได้ ถามภิกษุสงฆ์ มีความข้องใจสิ่งใดก็ให้ถามมา สุภัททะ ซึ่งเป็น ปริพาชกได้ไปถาม ปัญหา3ข้อคือว่าสมณะ ใน นอกพุทธศาสนามีไหม สังขารที่ลอยเท้าในอากาศมีไหมสังขารที่ว่าเที่ยงมีไหม องค์ก็ได้ตรัสว่า ถ้าในศาสนาใด มี ผู้ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8ศาสนานั้นก็มีพระอรหันต์ แต่ถ้าไม่มีก็ถือว่า ไม่มีพระ อรหันตสาวก ฉะนั้นนอกพุทธศาสนาไม่มีผู้ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8ก็ถือว่าไม่มีพระอรหันต์มีพระองค์ตรัสไว้ สังขารที่ว่าเที่ยงก็ไม่มีรอยเท้าในอากาศก็ไม่มี สุภัททะก็ได้ขอบวชแล้วก็ได้เร่งความเพียรจนสาวกองค์สุดท้าย แล้วก็พระอานนท์ก็ได้ถามว่ากุลบุตร เวลากุลบุตรระลึกถึงพระเจ้าให้เสด็จไปบูชาที่ใด หลังจากพุทธปรินิพพานแล้ว พระองค์ก็บอกว่ากุลบุตรใดระลึกถึงเราตถาคต <coughs> ให้เดินทางไปยังสถานที่สี่ตำบลคือสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมและเสด็จดับขันธปรินิพพาน ไปบูชาสักการะ <coughs> ด้วยจิตอันเลื่อมใสส่วนเหล่านั้นหลังจากตายไปก็จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์อันนี้พระองค์ตรัสไว้ในมหาปรินิพพานสูตร ในพระไตรปิฎกเล่มที่10จากนั้นพระองค์ก็ได้ ตรัส หันดานิ ภิกขเว วยวยธัมมา สังขารา อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม นี่พระองค์ได้ตรัสไว้ให้เราไม่ประมาท <coughs> จากนั้นพระองค์ก็ไม่ได้ตรัสสิ่งใด ก็ปรินิพพานเนี่ย ณ สาลวโนทยาน ในระหว่างนางลังคู่ คือต้นลังที่เราเห็นดอกสะพรั่งเหลืองๆนี้นะครับ นี่คือดอกต้น